นี่มาเบิ่ง ใส่หมากมัน ต้น
บ่ได้เอาไฟฉายลงมา
เอามือก่อนเขาก็เห็นมีหมากอยู่วะ
นี่เด้ เห็นบ่
บ่แม่นเฮ้ย
เห็นไหม
อืม อ่ะหมากอันนี้มาเบิ่ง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 ใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ หมากอันนี้ นี่ เออนี่แหละ
มันชื่อหมากอีหยังครับ
หมากหูกวาง
หมากหูกวาง
อ่าต้นหูกวาง ลูกหูกวาง
มันกินได้เจ้ะ
กะบ่รู้คือกัน อัน ก็เคยเห็นแต่ในคลิป
อืมในคลิปเขาพากินบ่
อ่า ในคลิปเห็นเขากินมื้อนี้ก็เลย สิลองมาเอาไปซีมเบิ่งหน้าว่ามันสิเป็นแบบใด
กินแล้วบ่ได้ห้ามเขาโรงพยาบาลแม่นบ่
อืม โยคันแม่นหามเขาโรงพยาบาลก็ในคลิปเขาก็คือสิได้เข้าโรงพยาบาลกันตัวเนาะ
เออ
เออ เอาสิลองกินเบิ่งของแปลก
เอา
บ่เคยกินจักเทื่อดอกนี่ก็ได้อืม เทื่อแรกในชีวิต อืมฮะ
ไป แบบบ่ธรรมดาลุย
มา มาส้มกันบาดนี้เอามาเบิ่งนี่หมากเขียวๆนี่ละเขากิน นี่ละแบบนี้ละ เอาเด็ดไปเฮาบ่ต้องกินหลายหรอกเนาะเฮาก็กินจักกัน
ลองเบิ่งจักสามหมากก็พอแล้วมั้ง
อ่า สามสี่หน่วยก็พอแล้วล่ะอืม
มันเสียบคันมันเสียบก็สิเอาอีกอยู่ไป
ไหน
ลองเลย
นี่เบิ่งอีกหมากหนึงแต่ว่าบ่ บ่มีน้ำล้างเนาะ อืม บ่เป็นหยังดอกมันสูงอยู่ คือสิบ่มีไผคือไปเหี่ยวใส่แล้ววะ อืม มาพร้อมแล้วก็ลุยลองเบิ่ง มามาซีมเบิ่งดูมันสิเป็นจังได เทื่อแรกในชีวิต แต่ว่าในคลิปเขาให้ทุบซะก่อนเด้
เอานี่มีดนี่ อืม
มา
อืม
ในคลิปเขาว่าทุบทุบทุบว่าซั่นเอา ทุบทุบทุบเพื่อว่าให้มันมีน้ำแน่นะ
กินทั้งกินทั้งอันเม็ดมันเลยบ่กินทั้งอันหน่วยมันเลยบ่
เขากินเปลือกมัน
กินเปลือกมันบ่
อืม ใส่ซีเบิ่ง
เป็นจั่งใดรสชาติ กำลังหาคำบรรยายอยู่ครับ ผิดแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ ยังไม่รู้รสชาติ
สีร่องบ่จำอันนี้เบิ่ง
อืม
มันสิออกรสชาติแบบใดเนาะ
คือบักม่วงบ่
บ่สม
ผสม
อืม บ่สมแล้วก็บ่ฝาด
บ่ฝาดบ่หยัง
อืม
บ่เป็นตากิน
อืม กินคำนี้เริ่มสิฝาดแล้ว
อืม
แต่ว่ากระหอกกระแตก็กินอยู่ได้แล้วเนาะ
เออ
ใส่
เคยเห็นมันกัดอันแหนเหลือแต่อัน
ตำเบิ่งดูบาดนะ
ในมัน
อือ
เป็นจั่งใดรสชาติ มีความฝาดมีความหวานมีความอิหยังบ่
เบิ่งดูนะ มันเป็นตะกินมองใดเนาะ เขากินในคลิปคือเป็นตะเสียบเถอะ มันเฮากินมันคือเป็นรสชาติจังซี่บาด <laughs> ใส่ลองเบิ่งอีกหน่วยก็มื้อกันนะ
ลองลองกินในมันเบิ่งดูนะ มัน
ในมันต้องเป็นหน่วยแห้งๆเด้อันน่ะ
บ่ อันนี้มันหน่วยหน่วยโพดบ่ฮึมันอ่อนโพดบ่ฮึ
สงสัยเปลือกกันหน่อย
มัน มีแต่ข้างในเปลือกมันหน่อยมันเนื้อมันหน่อย
ฮะ
เป็นจั่งใดครับรสชาติ ซิกเนเจอร์ เลเยอร์คัสตอม
คันแม่นว่าอัน หน่วยใหญ่ๆเนื้อหลายๆมันก็ คือสิเป็นตะกินกว่านี้อยู่ดอกเบิ่งทรง
อืม
เออแต่ว่าอันนี้มันหน่วยน้อยโพดมันบ่มีเนื้อนะ มันบ่ได้รสชาติปานใด
ลองลองหาเบิ่งหน่วยใหญ่มีบ่
มันบ่มีนะ
หน่วยหน่วยประมาณนี้เนาะ
เออมี
หน่วยน้อยๆ
มีแต่หน่วยน้อย
อันนี้อันนี้ได้บ่ หน่วยน้อยคือเรา
มีดปาดเบิ่งดูบาด โอ้ยมันบ่มีหนเนี่ย ใส่เบิ่งสิซิมแบบ ก่อนจำเจียวซิมแบบนี้เบิ่งก่อน
เป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
ออกฝาดฝาด รสชาติมันออกฝาดฝาด
อืม
แต่ว่าคัน ว่าปวดท้องไว้หยังเฝ้าพาไปโรงพยาบาลนี่เด้อ
มาลองให้มาลองให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าเด้อ
อืม ก็เห็นเขากินในคลิปนะ เคยเห็นในคลิปวิดีโอเขากินแล้วก็เลยลองมากินเบิ่ง
ไป
อืม สรุปแล้ว คันกินกับอัน พริกผงเจียวผงนี่ มันก็ ถือว่า ก็โอเคอยู่แบบมัน กินเป็นเมียงได้นะ แต่ว่ามันกินหลายกินหน่อยอันนี้บ่รู้ แต่หัด มาลองเบิ่งมือนี่ก็เลยบ่กล้ากินหลาย <laughs> เอาคันไผเคยกินกะ คอมเมนต์มาบอกกันให้ได้ครับว่าเคยกินบ่หมากหูกวางอืม อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็ยังยังบอกรสชาติบ่ทันได้หรอกครับว่ามันเป็นจังได คือว่าย่านได้เข้าโรงพยาบาลนะ <laughs> อ่าก็ แค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ